สบายดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดเมืองอาดสะพอนเนาะหลังจากที่เราไปเที่ยว บุญช่วงเฮือ อยู่ที่เมืองอาดสะพอนใกล้ๆกันเลยพี่น้องข้ามมาคนละฟากทางอันนี้เป็นตลาดเมืองอาดสะพอนเนาะอาดสะพอนเป็นดินแดนเผ่าผู้ไทยเนาะ ไปมื้อนี้เดี๋ยวสิเข้าไปกับสาวผู้ไทยสาวพิมพ์เข้าไปเลาะตลาดซื้อแนวกินพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะเลาะเบิ่งมีแนวซื้อก็ซื้อ บ่มีแนวซื้อเฮาก็บ่ซื้อ ไปทางไหนทางพุ่นวะ ทางอะไรเนาะ <laughs> สีด โอ้มันขายของกินสุกพี่น้อง ป้าโตลาบ ขายลาบขายหยังนะพี่น้องเอ้ย เป็นปิ้งเป็นหยัง
มีหลายโซนเลย
เป็นปิ้งไก่ปิ้งตับปิ้งไตเนาะ ขายซี้นหมู
แนวพันธุ์ผัก
หมักตองหมักแตงเป็น แกนผักเหรอ
อืม
แกนผักมาแต่ไทย โอ้หมักแตงหมักหยัง ไปเฮาสิรอซื้อผัก เนาะไปโซนผัก มีแต่เสสวนไว้ซื้อเสสวน คน โซนผักโซนหยังพี่น้อง ผักบัวผักกาดขาว
เป็นหน่อไม้
หน่อไม้ก็มีเนาะ ไปยังเนาะเบิ่ง ข้าวโพดกับสาลี่ก็มีพี่น้อง อีหมักแตงหมักพริก
สาลี่ถุงเท่าไหร่
โอ้สาลี่ตรงสาวพันสาลี่เหลืองบ่
สาลี่ข้าวเหนียวบ่
สาลี่เหลืองสาวพันพี่น้อง มีช่างเต้นย่อยๆๆนะ
กระปูแดง
โอ้กับปูแดง โอ้ ทรงเท่าไรกับปูแดง
ส่ง10,000
ตรง10,000เลย <laughs> เอาแพงเนาะโอเค
ผักสลีดิบ
ดิบพะแหน่ คนหลายอยู่พี่น้องถึกช่วงบุญเนาะช่วงบุญ ไปรอต่อบ่ถือบ่
คือ
ถือก็ได้ หมากนองหมากนาว กระเด็น หน่อหมอกหน่อไม้เนาะมีเบิดทุกอย่าง มีฮอดข้าวพี่น้อง <laughs> พอดีพองามนะตลาดบ่กว้างบ่ใหญ่เอาเฮาใกล้โซนผักเลยนี่ เฮาใกล้โซน นี่เบิดบัวหดผักบัวหด หญ้าหดน้ำ เครื่องแนวนี้ก็มีเบิดพี่น้อง หมากตอกหมากใต้หมากหมองหมากไม้มีเบิดเนาะ มีหมากไม้ โอ้ผักหลายอีหลี ผักสู้ ผักสู้ผักหยังก็มี หาเลือกเบิ่ง โอ้ผักกะหล่ำก็มีพี่น้อง ผักกาดขาว อยู่ไทยสวรรค์นี่จะเอิ้นผักกะหล่ำเลยพี่น้องบ้านเฮาจะเอิ้นผักสู้ ผักสู้ใต้ๆ หัวเท่าใด
โล25,000
อ๋อโลสหาโลหนึ่งบ่ได้จังได
บ่แล้ว
ครึ่งโล
เอาสองหัวก็พอ
อ๋อครึ่งโลเนาะ ผักกาดขาวโลสหาพัน
ฮะ
อันเหาะหน่อยนึงเนาะเอามันเหาะสิเนาะ
อ๋อ
<laughs>
พอแหละเอาทันแล้วกัน
ตอนนี้แหละไปเบิ่ง <laughs> โอ้หมักถั่ว หมักถั่วนี่ปลูกเองได้นี่หมักถั่วเนาะ ไปเอา ได้ผักในหญ้าเมื่อ กินเสสวนมื้อแลงพี่น้องมาเที่ยวบุญมาหาเลาะ ถั่วงอกถั่วหยังก็มีเนาะหมักถั่วปลูกเองเคยหมักถั่วหยัง
ฮะ
หมักถั่วปลูก
ให้
ถั่วไฮอ๋อถั่วไฮถั่วฟักยาวโอ้หมักแตง
แตงเขาจะปลูก
ตรงเท่าไรนะ
หมักแตงเขาเจ้าปลูกเองเนาะ ผักตอกผักเทียมแอปเปิลก็มีพี่น้อง <laughs> ปลาทูก็มี โอ้ปลาดุก เดี๋ยวรอเพิ่งก่อน โซนของกินสุกก็มีพี่น้องเราบอกหวานของกินสุก โอ้ หาดเฟอหาดหยังเนาะของกินสุกเป็นก้อย ลาบงัว ปั๊บเข้ากันยังแป๊บเดียวออกสุดมาสุดตลาดแล้ว พี่น้อง นี่คือตลาดเมืองอาดสะพอนนะพี่น้องตลาด ถือว่าเป็นตลาดใหญ่แหละในเขตนี้เมืองอาดสะพอน เป็นทั้งตลาดเป็นทั้งเมืองใหม่ไปเลยแต่ว่าเมืองอาดสะพอนเนาะเป็นดินแดนเผ่าผู้ไทย แต่มื้อนี้เป็นมื้อบุญพี่น้องคนก็จะหลายเป็นพิเศษเป็นมื้อบุญ คนจะหลายเป็นพิเศษมื้อบุญหยังมื้อบุญช่วงเฮือพี่น้องบุญช่วงเฮือเมืองอาดสะพอน อาดสะพอนในผู้สาวเพิ่นกำลังลุ่มซื้อ น้ำปั่นอยู่ผู้สาวเพิ่นกำลังลุ่มซื้อน้ำปั่นอยู่ ซื้อกับผู้สาวอีก น้ำปั่นนี่ขายดีพอแล้วเนาะ เป็นตะไคร้อยู่ได้น้ำปั่นเลย มีหลายพี่น้องมีหลายธุรกิจมีหลายร้านค้าอยู่ในนี้ บางทีเขาหล่อไปหั่นแหละมื้อนี้เขาก็ซื้อผักพี่น้อง ซื้อมักซารีแล้วก็ซื้อผักกาดขาวมื้อแลงเอามาเฮ็ดกินเนาะ
อันนี้ก็เฮ็ดน้ำหวาน
เฮ็ดน้ำหวานกินฮะ ต่อคิวกันซื้อพี่น้องร้านแม่ค้านี่ หวานขนาดต้องเซ
บ่ได้เข้าไปซื้อ
หวานขนาด
อย่ามันค่ำเขา
โทษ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  สองเครื่อง